สวัสดีครับนะฮะมาพบกันยามเที่ยงวันนี้ครับนะตอนที่สองครับพี่เรามาเปิดรุ่นนะครับรุ่นหนุนทรัพย์กันต่อพี่วันนี้จะมาเปิดทั้งหมด ยี่สิบสี่ องค์ ยี่สิบสี่ รายการ หากพี่น้องสนใจรายการลุ้นนะครับ สามารถลุ้นเองได้นะครับ สามร้อย บาทนะครับลุ้นละสามร้อย บาทเท่านั้นนะ หากชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะวันนี้นะครับนะมาแกะกันต่อครับ นะฮะมาแกะกันต่อนะครับนะได้รุ่นใหม่มาแล้วนะพี่นะ อี พี เมื่อเช้าเมื่อเช้านะครับใครยังไม่ดู อี พี เมื่อเช้านะย้อนกลับไปชมได้เลยนะครับ รายการนี้เปิดมานวะคุยพื้นลงยาแดงครับนะนวะออกเยอะพี่ชาย นะฮะรายการนี้นวะออกเยอะนะฮะ นวะรายการนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะ ได้รับชมพี่นะครับรายการนี้ นวะลงยาแดงเลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับรายการนี้นวะลงยาแดงเลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ครับเนื้อนวะนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สองครับพี่ รายการที่สองครับเรามาเปิดชมพร้อมกันพี่โอ้โห นะฮะ รายการนี้ไทเทหน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับนะ นะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ชมนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อไทเทหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับ นะฮะแบ่งปันทุกรายการนะครับนะลองชอบถูกใจรายการไหนนะพี่ๆนะสามารถทักเข้ามาได้ครับผมได้เลยรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สี่สิบสองฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสองครับนี่ฮะโอ้โห ไทเทครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องเบาๆครับนะเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินคุยพื้นลงยาธงชาติครับ นะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินคุยพื้นลงยาธงชาติ นะครับรายการที่สามนะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบสองครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนะรายการที่สามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาเป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมสามกษัตริย์นะครับ นะฮะรายการนี้สามกษัตริย์นะครับนะแบ็คทองนาคนะครับดำทองนาคเลขโค้ดเบอร์สามสิบสองครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สามสิบสองพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่สี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่ห้าครับ โอ้โห รายการนี้นวะลายเสือหน้ากากเพชรครับโอ้โหลายเสือนี่สุดจริงนะลายเสือนี่รายการยอดนิยมเลยพี่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าลายเฮงนะครับสมัยก่อนเมื่อย้อนไป สามสี่ ปีเขาเรียกว่าลายเฮงนะครับไม่ได้เรียกว่าลายเสือนะครับ นะฮะเป็นหนึ่งรายการนะครับที่คนชอบสะสมกันอยู่พี่เลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับนี่ฮะนวะลายเสือครับนะแต่ก่อนเขาเรียกว่าลายเฮงนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเนื้อนวะนะครับนะรายการนี้ขอเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอสี่ร้อยพอพี่ อี พี นี้นะครับเนื้อนวะนะพี่นะแบ่งปันให้นะครับนะเพียงแค่สี่ร้อยบาทเองหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่แค่ค่า paint ก็เกินแล้วค่า paint นี่ผมบอกได้เลยครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยแน่นอนนะครับเฉพาะ paint นะผมเคยจัดสร้างอยู่นะครับนะต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกนะครับ โอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สี่ครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาจีวรโตโคดณชาลิตินะครับ รายการที่หกนะฮะต่อโคดณชาลิตินะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สี่สี่ครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับแบ่งปันพี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทพอครับนะรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นะถ้าพี่ๆสนใจรายการไหนนะทักมาได้นะครับนะเดี๋ยวลดให้นะครับนะลดพิเศษให้กันอยู่แล้วนะครับนะถ้าสนใจคู่องค์ไหนบอกได้เลยนะครับนะ รายการที่เจ็ดนะครับนะ รายการที่เจ็ดครับมาเปิดกันต่อกับพี่ชายนะครับเรามาดูกันช้าๆพร้อมๆกันพี่โอ้โห รายการที่เจ็ดครับรายการนี้ออกมาหนึ่งองค์ครับนะ อี พี แรกออกไปแล้วด้วยนะครับนะมีคนปิดไปแล้วนะครับนะองค์นี้มานะครับมาอีกองค์หนึ่งองค์ครับ เลขค้นเบอร์สิบหกครับรายการนี้เขาเรียกว่า สี่ เค เลยนะพี่นะเงินทองนาคแบ็คนะครับสี่กษัตริย์เลยนะครับนะ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะ นี่ครับห้าร้อยบาทนะครับแต่วันนี้แบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะใครไวใครได้พี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทแค่ค่ากรอบก็เกินแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับพี่ แค่ค่ากรอบเลยแน่นอนพี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเนื้อเอ๊ะอัลปาก้าเลยครับโอ้โหเหมือนเงินจัดนะฮะ ผมนึกเงินซาตินนะครับ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับนะลงยาด้านหลังเต็มสูบนะครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะรายการนี้ฮะ นะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาหน้าหลังเต็มสูบนะครับนะรายการที่ แปดนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับพี่ชาย รายการที่เก้าเปิดมาครับรายการเนื้อปากกาต่อโค้ดหัวเสือนะครับ หน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับ เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบสามครับเนี่ยฮะโอ้โหนะหัวเสือนะ นี่ฮะหัวเสือนะครับนะมันครับหัวช้างนะครับนะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่เก้าครับนะต่อมารายการที่สิบครับ รายการสิบเป็นเนื้อนะฮะทองทิพย์ซาตินนะครับนะลงยาไล่สีด้านหน้าครับ นะฮะลงยาไล่สีด้านหน้านะครับนะรายการที่สิบนะครับพี่ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าเก้าครับพี่โอ้โห เลขสวยครับพี่นะเลขสวยครับนะน้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่เลขเก้าเก้าขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะฮะรายการที่สิบนะครับนะ โอ้โหทั่วๆพี่นะ เก้าเก้าเลขสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเลขเก้าเก้านะครับนะแบ่งให้พี่นะครับแบ่งให้กันนะฮะพระเพิ่งออกเมื่อวานเลยนะไม่ใช่พระเก่านะครับพี่นะ ใหม่ๆเลยครับนะ ราคาจองวัดก็สามร้อยแล้วนะเกือบสามร้อยแล้วพี่นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงนะครับซาตินลงยาจีวรครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะทักมาได้พี่นะรายการนี้องค์ละสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ องค์นี้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบสี่ครับนะขอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินนะต่อโค้ดนะชาลิติหน้ากากชุบน้ำทองคำฮะ นี่ฮะหน้ากากชุบน้ำทองนะฮะนี่โอ้โห นะครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบเก้าครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับนะรายการที่สิบสองนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบสามนะครับนะ เดี๋ยวมาชมสิบสามกันนะครับ รายการที่สิบสามนะครับเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้ เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งครับนะฮะเลข code number นะครับ ผมเช็คให้นะครับนะ เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเก้านี่ครับนี่ลงยาส้มนี่ครับนะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ นี่ครับสองร้อยยี่สิบบาทพอถ้าสองร้อยคู่กับสองร้อยยี่สิบบาทคู่กับองค์สองร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้ลดให้นะครับนะขอได้แค่สี่ร้อยพี่นะราคาจองเกือบสามร้อยบาทพี่ชายนะครับนะลดได้นิดนึงนะครับลองเลือกชมดูนะถูกใจองค์ไหนนะครับนะลองจับคู่มาเดี๋ยวผมลดให้นะครับนิดนึงนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับหน้ากาก หน้ากากชุบน้ำทองครับนี่ฮะ นี่ฮะนะต่อคดช้างเลขค้นเบอร์สี่สิบหกนะครับรายการนี้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะฮะรายการต่อไปครับนะรายการที่ สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาฮะรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้ออัปกาสตีต่อคดน้ำมะพะทะนะครับ หน้ากากชุบน้ำทองครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่นะเลขโค้ดเบอร์สี่สิบแปดนะครับรายการที่สิบห้านะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินคุ้ยพื้นนะครับนะเป็นลงยาเสือโคร่งนะครับลงยาเสือโคร่งสีส้มครับนี่ฮะดูลายเสือผิวๆพี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบหกรวมกันที่เก้าครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับนะ มาครับรายการที่สิบเจ็ดนะฮะ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงนะครับเนื้อสัตตะลงยาแดงนะครับ เนี่ยโอ้โห เลขคนเบอร์สี่สิบหกฮะ นี่ฮะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะ รายการที่ยี่สิบ เท่าไหร่เอ่ยไม่รู้นะสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดรายการที่สิบเจ็ดนะต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับพี่ โอ้โห เนื้อเงินคุยพื้นลงยาแดงลงยาจีวรฮะ นี่ฮะ โอ้โหหน้ากากเพชรเหมือนจริงเรียบกรอบนะ เก้าเหรียญในโลกฮะโอ้โห รายการนี้จัดสร้างเก้าเหรียญในโลกครับพี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หลักเดียวแน่นอนฮะ ใช่ไหมโอ้โหใช่ฮะตีเป็นแต่เขาตีเป็นเลขสวยครับนะนี่เลขตองหนึ่งครับนะจัดสร้างเก้าเหรียญนะฮะ นะได้เลขโค้ดตองหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นเลขมงคลนะพี่นะ เขาน่าทำเป็นเลขมงคลแน่เลยพี่ นะฮะโอ้โห นะฮะน่าทำเป็นเลขมงคลตองหนึ่งตองเก้าเก้าเก้าแน่เลยพี่นี่ฮะน่าจะเป็นองค์แรกเลยพี่นะองค์นี้เนื้อเงินนะตอกงอชัดเจนพี่ โอ้โห นะครับ รายการนี้นะครับนะ สวยๆเลยครับนะสวยๆเลยครับพี่นะครับนะ ผมขอที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพี่ขอที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับนะเนื้อเงินนะพี่นะ รายการต่อไปครับนะรายการที่สิบเก้าครับโอ้โห สุดจัดครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อนวะหลังจานมือหลวงปู่ฮะโอ้โห มาเลยครับจานมือครับ นี่ฮะ นวะจานมือหลวงปู่มหาบุญมาครับ นี่ฮะโอ้โห สวยๆครับนะจานเป็นยานพระปิดตาด้วยครับนะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะจานมือผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับนะมีเหรียญเดียวหรือเปล่านะ ต่อมาครับรายการไปครับรายการที่ยี่สิบครับ สุดจัดเลยพี่นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาแดงเออแรงฤทธิ์ครับเนี่ย เปิดมาครับ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์สิบห้า นี่ครับเลขโค้ดเบอร์สิบห้าพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับนะสามร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาฟ้านะ นี่ฮะเจ็ดสิบสี่ครับนะเนื้ออัปปาก้าเจ็ดสิบสี่ครับ ลงยาฟ้าครับ นี่ฮะ เลขโค้ดรายการนี้เอาไปพี่นะครับนะเนื้ออัปปาก้าขอสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่นะสีเพียวไม่มีลงยาหลังนะขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆเลยนะครับนะต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสองเปิดออกมาครับพี่รายการนี้ เนื้อมหาชนวนโพนี่นะลุงนะเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสี่ครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสี่นะครับนะรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามเปิดออกมาครับ รายการนี้เนื้อทองทิพย์นะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดสิบเก้าเนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าครับ รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอครับเลขโค้ดเบอร์แปดสิบเก้านะครับรายการยี่สิบสามนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการสุดท้าย รายการยี่สิบสี่รายการสุดท้ายครับเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เปิดมาโอ้โหเป็นงานเลี่ยมกรอบเนื้อตัดชิดชุบสองกษัตริย์แจ้งอีกรอบนึงครับเนื้อตัดชิดไม่ใช่งานหน้ากากนะครับแล้วเอามาเลี่ยมนะครับเนื้อตัดชิดเป็นงานเหรียญพี่นี่ฮะเป็นไงเห็นไหมพี่เป็นงานเหรียญนะครับนะเขาเลยเรียกตัดชิดเลขผลเบอร์สองเจ็ดครับรวมกันที่เก้าพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเอาไปบูชาได้เลยครับพี่พี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับวันนี้มีทั้งหมดนะครับนะยี่สิบสี่รายการนะฮะหากชอบรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับในวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ